สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ นรสิงห์ วันนี้จะมาสรุปการกดการกัดกร่อนและการป้องกันการกัดกร่อน ประเภท การกัดกร่อน การกัดกร่อนคือการผุพังของโลหะเมื่อทิ้งไว้ ผิวนอกจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน และเกิดความชื้น เป็นปฏิกิริยาเคมีขึ้น ตามสภาพแวดล้อมการใช้งาน ซึ่งเมื่อทิ้งไว้นานๆ โดยไม่มีการเคลือบผิวก็จะเกิดการกัดกร่อนผุพังกลายเป็นสนิมเหล็กต่อไป และทำให้คุณสมบัติของโลหะเปลี่ยนแปลงไป เช่น ความแข็งลดลง การรับแรงลดน้อยลง การยืดตัว การอ่อนตัว และความแข็งแรง เป็นต้น สาเหตุของการกัดกร่อนมี สี่ ประเภทดังนี้คือ การกัดกร่อนที่เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมี การกัดกร่อนที่เกิดจากไฟฟ้าเคมี การกัดกร่อนที่เกิดจากการสัมผัสของโลหะต่างชนิดกัน การกัดกร่อนจากการเม็ดเกณฑ์โลหะ ประเภทของการกัดกร่อน การกัดกร่อนแบ่งได้ออก สาม ประเภท คือ การกัดกร่อนแบบเรียบสม่ำเสมอ การกัดกร่อนแบบซึมลึก การกัดกร่อนภายในเนื้อโลหะ การป้องกันการกัดกร่อน การป้องกัน ที่จะที่จะแบ่งออกได้ หก วิธี ดังนี้คือ การเคลือบผิวด้วยน้ำมัน การเคลือบการเคลือบผิวด้วยการทาสีและพ่นสี การเคลือบการเคลือบผิวด้วยน้ำยาแก้ว การเคลือบเคลือบผิวด้วยวิธีเคมี และการเคลือบเคลือบผิวด้วยโลหะ การเคลือบผิวด้วยพลาส ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ